วันนี้ทางรายการได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วง ตำบลบางช้าง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมค่ะ วัดธรรมปัญญารามบางม่วง เป็นวัดมหายานวัดแรก และวัดเดียวในจังหวัดนครปฐม เราจะพาคุณผู้ชมไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดธรรมปัญญารามกันนะคะ พระยูไลไภสัชคุรุพุทธเจ้า หรือพระเงินใหญ่ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ณขณะนี้ เป็นพระประธานหล่อด้วยเนื้อเงินองค์แรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ปางขัดสมาธิภาวนา พระเงินใหญ่องค์นี้ท่านมีความสวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณผู้ชมได้มายังวัดแห่งนี้ ต้องมากราบมาไหว้ขอพรนั่นก็คือ องค์พระอวโลกิเตศวรกวนอิม พระแม่กวนอิมปางเสวยสุข ซึ่งองค์พระพักตร์มีความเมตตาเปี่ยมล้นไปด้วยบารมี สวยงามยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในเมืองไทย มรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนค่ะ
ญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านนี้นะฮะก็ขอเชิญทุกท่านแวะมากราบหลวงพ่อยูไลที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นพระเงินองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เป็นมรดกธรรมแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำสายมังกรญาติโยมที่ได้มาไหว้แล้วมาสวดมนต์เสริมดวงชะตาท่านจะประสบพบเจอกับความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเชิญเจริญพรทุกท่านได้เข้ามาขอพรองค์หลวงพ่อเพื่อที่เป็นบารมีให้กับตัวเองจะได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าได้เป็นโรคร้ายหากแม้นเจ็บป่วยก็ขอให้เจอทางรักษาด้วยบารมีธรรมขององค์พระยูไลไภสัชยครุพุทธเจ้าขอเชิญท่านได้มาอธิษฐานฝากดวงชะตากับท่านแล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์เพื่อที่จะได้เสริมบารมีนี้ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า
ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ ห้ามพลาดค่ะ ในวันหยุดแบบนี้ ถ้าว่างเว้นจากการทำงานไม่ได้ไปไหน ขอเชิญมาไหว้ขอพร ขอโชคลาภ องค์พระยูไลไภสัชคุรุพุทธเจ้า พระอวโลกิเตศวรกวนอิม พระแม่กวนอิมปางนอนที่แย้มพระโอษฐ์ซึ่งเป็นปริศนาธรรม เป็นพระโพธิสัตว์ในท่านอนอย่างผู้หมดจากทุกข์ คือการนอนยิ้มอย่างมีสุข คุณผู้ชมสามารถมากราบมาไหว้ขอพรท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องสุขภาพ ขอแนะนำว่าให้ขอพรท่านด้วยการถวายผลไม้สดสีเขียวนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มากราบสักครั้ง หากหวังเสวยสุข ณ วัดธรรมปัญญารามบางม่วง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมค่ะ วัดธรรมปัญญารามบางม่วง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ขอเชิญร่วมพิธีกงเต็กรวมญาติ ทิ้งกระจาดประจำปี 2565 ในวันเสาร์ที่ 6 และในวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดวัดธรรมปัญญารามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 085-177-9169 085-303-6788 และร่วมบุญได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาต เลขบัญชี 297-206-9724 ชื่อบัญชีตามรอยพระโพธิสัตว์ค่ะ